ตั้งหม้อหม้อหม้อน้ำพร้อมเด้แต่ว่าให้เตรียมมาพร้อม
อ๋อ อ๋อ
เตรียมมาพร้อมพร้อมเตรียมพร้อมมาปลูกนี่บ่ ปลูกไว้นี่บ่
มุมนี้ดีกว่านะเสือว่าอย่างมุมเดิมอ่ะ อันนี้เขาตั้งขนมจีนไว้เฉยๆหรือเปล่าหรือว่าเขาจะมีโรงทานขนมจีนตรงนี้
ใส่ บ่รู้ แต่ว่าเราเราต้องไปตั้งเดินๆบ่มีแนวใด
เออใช่หรือไม่ก็ไปตั้งที่แบบไม่ต้องอยู่กับเขาอ่ะ
เนาะ
เออแมนแมน นะอ่ะฝั่งนี้นะฮะหางแถวยาวไปถึงบ้านม่วงนะครับผม โอ้โหทั้งชาวบ้านทั้งนางรำนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนก็นะครับ เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับผม ไอศครีมอ้าวนี่นะฮะไอศครีมนี่มีประมาณหก หกพันถังนะฮะไอศครีมนะฮะ เยอะมากนะครับ ไม่ได้ทักทาย เอฟ ซี เลยต้องขออภัยอย่างยิ่งนะ
วิ่งไปยังไงเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไปเราต้องรับหลานเสร็จกว่าจะ ออกจากบ้าน เย็นกว่าจะไปถึงนู่นประมาณสามสี่ทุ่มจะได้เจอเพื่อนไหมก็เลยบอกไม่เป็นไร
อ่า อืม
เดี๋ยวโทรหาอิสระกิ้งเดียว อยู่ แก่น เลย
ครับผม
นี่แหละบุญและ สะดวกสะดวกในการมา
ครับ
ก็ มาถึงก็เมื่อคืนนี้ ทุกๆคนก็โอ้โหวงวงสาวสาวใหญ่เต็มเวทีกระจายแบบนี้แบบ
กระจายแดนกระจาย
แบบเอาน่ากลัว แม่ ที่ริเริ่มกัน
ครับ
พอไปพอมา ที่มา
ครับ
แกก็ติด แม่แม่
ก็เขาเรียกว่าเป็นโขนกึ่ง
อ่า
นะนาฏยศิลป์กึ่งมิวสิคลนะฮะบ่อกเรื่องราวประวัติองค์ปู่นะครับ
ใช ใช่ใช่ โดยน้องพัดน้องพัดกับ คณะหลายๆคนซึ่งคุณแม่ก็จำชื่อไม่ได้เนาะมีใครบ้างก็เย็นนี้รอติดตามจะเป็นอะไรที่วิจิตรอลังการมากๆแต่ถ้าเป็นใจคุณแม่นะ
ครับ
คุณแม่เตรียมเสื้อผ้าสำหรับ แขกไทยจีนฝรั่ง ญี่ปุ่น
อ่า
อ่ามีทุกประเทศมีชุดสวยงามเป็นแบบ เป็นสามสี่สิบชุดอะ
อ่าอ่า
คิดว่าจะให้ เอฟ ซี คุณแม่แม่ทั้งหลายหรือ
อ่า
เอฟซี
YouTube
คุณพ่อกับ YouTube ใส่
ใส่ให้มีสีสัน
ใส่เสร็จแล้วก็ ยืนมาเรียงกันถ่ายด้วยกันนี่คือเอฟ
อ่า อ่า
ซี ทั่วโลกของจริง
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
เป็นเหมือนตัวแทนแต่ละประเทศ
เป็นเหมือนตัวแทนของแต่ละประเทศไม่เป็นไรเราจะจัดกัน จัดกันเพิ่มเติมให้ละเอียดละออ
ครับผม อ่านี่นะฮะหลายท่านก็
เราเราเรามีนัดกันเรามีนัดกันแล้ว
นะถามหานะฮะถามหาคุณแม่จินตนานี่นะฮะได้เจอเจอกันแล้ว
นี่ อาจารย์อาจารย์อ่าจิว
อ๋อ
อาจารย์บัวชมพู เจ้าของ
ศาลาบัวชมพู
ศาลาบัวชมพูที่คุณเสือ
ยังไม่เคยเจอตัวจริงหรืออาจจะเจอแต่ไม่ได้รู้จักไม่ได้ทักทายกัน
ที่คุณเสือขยัน คุณเสือขยันมากคุณเสือเช็ดทำสะอาดทุกวันทุกวี่
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ
โอ้ย
นี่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 ตัวจริงเสียงจริงเลย
เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริง
นี่แหละเจ้าของศาลาตัวจริงเสียงจริง
เดี๋ยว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  อันนี้นี่อันนี้จะเอาค่าเช็ดใช่ไหม
โอ้เก็บปาดเช็ดถูเช็ดถูให้ทุกวัน
เช็ดให้ทุกวันเลย
เออ
เช็ดถูทุกวันอันนี้คุณแม่พูดจริงเพราะว่ามาทีไรคุณเสือจะทำทุกวันเลย
ครับ
ตื่นเช้ามาคุณเสือคุณแอนก็จะเก็บยาบ้างอันนู้นอันนี้บ้างคุณเสือก็เอาละถ้าไม่
อ่า ถูศาลา
ถ้าถ้าว่างจากรดน้ำต้นไม้คุณเสือก็จะถูศาลา นี่แหละ
พี่เกียวมียี่สิบไหมเดี๋ยวผมยืมให้ยืมก็ได้
ดู
<laughs>
มีคืออย่างนี้ อะไรก็ช่าง
ครับ
ถ้าเราเอาไป ด้วยปฏิปทาเราเอาไปบริจาคเราเอาไป
น้องไม้หน้าแดงดังคมลงสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ทำบ้านสีหน้าไม่มอง สัญญาไม่เป็นสัญญา ของทำบ้านเล่นดอกตะโพ ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวข้องบ่ผูกใจน้องเป็นโบราณสีดา เชิญ ลุกเข้ามาแล้วสัญญาบอกว่าลุกเข้ามาแล้วสัญญาบอกว่าเอามาหนึ่งเราสิมาน้องแต่งงานขึ้นประมาณอย่าขอแต่งแต่งเอาบัสนาสำรวจละบอกเธอมาเลยเสียงยังดังติดโอ้น้องอยู่เสียงยังดังติดโอ้น้องอยู่ไม่บอกเลยหัวไปวันน้องชื่นใจพูดแล้วไปเป็นโอและสีดำ ก็จดจำเอาใจใจใจยังถึงวันวันไม่ใช่มาก็ไม่เห็นหน้าได้ว่าของมันจะมองมุมไหนก็ไม่เหมือนทุกคนนั้นมีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่พันสายตาว่าน้องจริงพี่จริงและไม่ใช่นะ ด้วยใจฉันก็มันไม่ส่วนสัญญายังจำและผมสัญญาจ้าชีวานี้ยังจดจำมองดูบ่หกมองเป็นตรงบ่สีชมพู แต่บ่หัวใจน้องเอาไปแล้วเป็นบ่สีดำตรงไม่มีทางแก้รักแท้ก็คงไม่จำเพียงคิดข้อคำคำสัญญายังหาไม่เองเจอ เสียงอยู่ไหนเสียง ชมจานคือวันก็โมเทลพี่ คนเขาจะละเมอมาเบคนเขาจะละเมอมาเบเอกจะได้มันยังคิดพอนาสิไม่ได้อยู่ใส่มันมาได้แต่รักไม่กินน้ำตะลินตะมองละบอลนอนบอกเปิดจากเดือนเลือดไปเป็นปีสิ้นปีแต่เห็นของอัง อังสอนนะ พระพาเช่นนาก็ยัง รูปหัวใจประกาศหัวใจผู้เดียวฉันละเมอ ห้องตั้งจะ ให้เรารักใจ แต่ทำไม ฉันตัว ตัวผู้ผมอาจจะนาขอสะเทือนเอาไปให้คิดคนอื่นสำหรับน้อง ต้องมาโซ รักคนรักเจ็บหัวใจ รักคนรักเจ็บหัวใจพลังศิลปะรักน้องของคนสองสัมพันธ์หลอกลักเทียงเสียงมาหอมาเจ้าจับน้องให้ซ้ำคนซ้ำตัวช่วย ฮักน้องลำน้องอายหัวใจ
ดีใจเด้อครับวันนี้มีความสุขทุกท่านวันนี้ครับให้มีความสุขวันนี้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นวันดี วันมงคล
ไปเอาไปมาค่ะส่งต่อแฟนต้องสา จะมาน้องยังจะหน้าบเล ยามฟ้าครึมหัวใจก็ยังห่วงหาสารคามบัดไอ
เอานักร้องนายก
เคยได้สบตาเที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเรานั่งพนา อยากส่งสายตาบอกความซึ้ง ในใจจากกันมาแสนไกลหัวใจน้องเฝ้า คิดหา
ดีใจเด้อพี่น้องมีความสุขวันนี้เอาเจ้าที่เลย วันวันนี้เป็นเป็นเป็นกุศลมีความสุข ห้ามสูบห้าม
เด็กหน้าคนเคยพาเที่ยวเด็กหน้าคนเคยพาเที่ยวไปกันมาเลี้ยวเฮ้ยได้เที่ยวพันจากนั้นเดือนสี่ปีได้ใจยังพอมาสิน้องเบาใจคนเบาร้องไห้มาบุญและได้กันแต่บุญบ่
ไม่พอ ไม่ลองได้นะ จันสีไม่มีดาวเท่าใดจะเอ้ยตา เป็นทางต้อยต้อยติดตาน้ำตาต้องยิ้มคนเก่า แบบเป็นกระเบนโลกหมาเก่าทุกคนใจเรามองเห็น เงาเงาเต้ารัก จิตใจพี่ เม ตาต้องถึงหัวเข่า
ร้องสองเพลงพันสองพันสามเนาะ
น้องลองลองขึ้นไปเลยครับ
นักนักร้องร้องเมื่อคืนบ่ได้พ่อพัน
เอาผมเป็นนายก
แม่น แต่ท่านนายกก็สิบ่เอาไปใส่ดอกก็สิมาให้นักร้องคือเก่าคือมื้อนั้นแม่นบ่
เอฟซีเอฟซีเอฟ ซี มาต่างแดนฮะมามาติ้วนายกหน่อยเดี๋ยวจะ นัทกมลบุตรสอน เอา
ให้มาหนึ่งพัน
เอา เอาขอบคุณครับผมครับ
คุณอะไรนะครับ
เอฟ ซี คนอื่นไม่มีนะครับ
อ๋อเอ๊ะคุณณัฐมนต์
ผมไม่เอากลับบ้านผมจะจ่ายนักร้องต่อ
อ๋อครับผม ครับผม
วันนี้เรามีความสุขครับ
ขอบคุณมากครับเพลงอะไรนะต่อไปท่านนายก
เอาอีสานบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านเฮา มองไหนกับพ่อสู่บ้านเฮา
อันไหนที่อีสานบ้านเฮาเนี่ย
กระจังว่าเนี่ยเรา
เนี่ยก็ว่าสั่งเมียเก่าเรื่องเมียใหม่เฮ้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  ลองลองลอง
เสียงพี่น้องบ้านเฮาแน
มวนเด้
่
อบุญบ้านเฮาเนาะเฮ้ โอ้ยคือบุญกุศลหลายเลยเนาะมันเป็นบุญเป็นกุศลเนาะ
อ๋อ
หอมดอกผักสะแงยามฟ้าแดงทำลุกมาแอบแอบเจตนาน้องยำฟ้าสีนวลนวลเสียงโหเสียขาดำเหมือนหมอลำพากันมวน นี่จำไล่เป็นมวนคนจะมาตัวอีตา
ปูยาดินกับแย่คือคนแล
คนเล่เสียงประกาศ
ประการ
หวยตัวเสียจากนะเล็บยาต่างคณา ลุงแดงพ่อหัวโนเงินจ้า และ
แผ่นดินคอยน้องแห่งเฮือนหายมาเด้อมาให้ตามาเด้อลาอย่ามัวอายนับวันจะกลับได้เบาสาวไหลเข้าเมืองกรุง
แย่ต้องเป็นตุงตุงรุกตุงตุงแรงแกน แคนเป็นดอกไอ้แล้วไอ้ มาเด้อมาช่วยกันเด้อพี่ มา
เอวยังดี เอวยังดี สวดสว
เอาให้ให้นางลองหญิงลองด้วย
ครับผม
เย็นหีแห้งแล้ว
อันนี้คือความสนุกด้านหน้าเวทีนะครับผม เขาบอกว่าแหกมหาเสน่ห์เด้อันเนี้ยครับ ครับร้องสองสามเพลงเดี๋ยวพันสองนักร้องร้องแปดเพลงเดี๋ยวบักทัวดินอยู่สามสี่เมตรนี่แหละ
เออ เออท่านท่านนายกอย่าลืมนะอย่าลืมนะหารด้วยนะหารด้วยนักร้องกับนักดนตรี
แต่ท่านนายกไม่เคย